สนับสนุนโดย
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
อยากสวยค่ะ อะไรนะ no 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 no
เพลงเขาออกจะดังคุณพี่
โอ้ย
Room thirty-nine
โอ้ย
Room สามเก้า
โอ้ยฉันเครียดไมเกรนขึ้น
ห้องสามสิบเก้า
นั่นแหละที่เครียด
โอ้ยไม่ใช่ห้องเบอร์สามสิบเก้า
ที่มีปัญหานี่ก็คือนะคะวัยรุ่นสมัยนี้ฟังเพลงอะไรกัน
เอ
พี่เจนมึนเขาดังมากนะแต่พี่เจนก็เพิ่งได้ยิน
อ
no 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 เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยแต่สำเนียงได้นะเออเขาบอกว่า Room สามเก้าเป็นกลุ่มดนตรีเมื่อเมื่อตอนแรกอะ
อะไร อยู่ในอเมริกาน่ะ
เป็นนักเรียนนอกไงคะ
อยู่ในอพาร์ตเมนต์ด้วยนะแล้วก็แต่งเพลงผ่านอินเทอร์เน็ต
ใช่ YouTube เนี่ยตอนตามตั้งแต่เขายังไม่ดังยังไม่ได้มามาเป็นนักร้อง
อืม อืม ตอนนี้เนี่ยแต่งมานานดังยังเนี่ย
อุ้ยเขาดังมานานแล้ว
เธอเนี่ย
อ๋ออันนี้ไม่ดังค่ะ อยากดังเหมือนกันไม่รู้จะดังทางตรงไหน
เอาทางไหนดีล่ะ หาจุดลงตัวได้ยัง
ไม่ไม่อยู่อย่างเงี้ยแหละ
นี่นิตยสาร เอฟ เอ็ม เอ็น เอ้ยนั่นของผู้ชายนี่
เอฟแบบนี้
เอฟเอ็ม
เพลย์บอย
เอ็น
เอาแม่และลูกก่อนไหม
ไม่เหมาะยังวัยรุ่นอยู่
อ๋อโอเค
เออ
เอาเข้าอุดมสามเก้ากันดีกว่า
เข้ารูมสามสิบเก้าไปถึงไหนแล้วเออ
มาห้องสามเก้ากัน ตั้งแต่สมัยเมื่อตอนที่เขายังอยู่อเมริกาเขาเขาเรียนหนังสือกัน
แล้วแต่งเพลง
รวมตัวกันสามสามคน
อืม
ประกอบด้วยสมาชิกทอมอิสลาหรือว่าส้มฉุนคุณพี่จำได้ไหมคะส้มฉุนน้องส้มฉุน
ดิฉันไม่พูดสักคำได้ไหมเพราะว่าดิฉันไม่รู้จัก
ไม่สมัยก่อนนานไปแล้วส้มฉุนเขาเล่นละครเป็นส้มฉุนนะคะดังๆเรื่องอะไรนะคะเรื่อง เออละคร ย้อนยุคหน่อย
จะมาบอกดิฉันเหรอ
เออ
ดิฉันไม่ได้ดูทีวี
จำจำชื่อไม่ได้ว่าเป็นละครเรื่องอะไรแต่ว่าเป็นส้มฉุนจำไม่ได้แล้วก็
ก็ไม่เคยได้ฟัง ยอมนี่อย่ามาถามรุ่นรุ่นรุ่นอย่างเงี้ยถ้าถามจินตลาบูลลาภนี่เดี๋ยวบอกให้ อย่างนี้ไม่ได้
แล้วก็นักร้องนำมน
อืม
ชุติมนวิจิตรทฤษฎีค่ะนักร้องนำแล้วก็มีคุณพี่แว่นใหญ่โอลานชูใจเขารวมตัวกันที่ร้านอาหารร้านอาหารชื่อร้านเครื่องเทศ
อืม แว่นใหญ่ อื ม อืม
ในลอสแอนเจลิสประเทศอเมริกา
ไม่ใช่บ้านเรานะ
อ่า
เดี๋ยวหากันใหญ่
ใช่ โดยการที่แบบว่า
ไม่มีอ่า
ร้องเพลงด้วยกันแล้วก็อัดเสียงแล้วก็เอาเพลงอ่าใน
ปล่อยใน YouTube ค่ะ
YouTube ใช่ ยอดกดไลค์นี่อือหือกระหึ่ม
พอยอดกดไลค์ก็อึมพี่บอยโกศิยพงศ์
ใช่เตะตาพี่เขา
ไปเลย อืมไป
ติดต่อ
อึบมาเลย
เอออึบอึบ
<laughs> ไปอึบมา
ไปดึงมาเลยว่าให้มาออก มาออกเพลงออกอัลบั้ม
ขอไปนะภาษาดิฉันวัยรุ่นเหมือนกันเดี๋ยวบอกว่าทำไมอึบ <laughs> ดึงตัวมาค่ะก็มาทำอัลบั้มเพลงแรกอะไรล่ะ
หน่วง
นวง
หน่วงคุณผู้ชมรู้จักอาการหน่วงไหมคะ
อืม
คือเหมือนแบบหน่วงปวดประจำเดือน <laughs> หน่วง <laughs> ดิฉันคือเข้าใจในความเข้าใจคือหน่วงดิฉันปวดประจำเดือนประจำเดือนแบบหน่วงหน่วงปวดหน่วงหน่วงอาการแบบนั้นไหม
ต้องกินวีวัน
เออต้องกินวีวันนะอันนี้เออ
เพลงเขาเขาเขากินวีวันหรือเปล่าตอนแต่งเนี่ย
ไม่เพลงเขาประมาณแบบว่า คือเดี๋ยวเดี๋ยวให้ฟังตอนท้ายรายการ
ปวดใจ
เออหน่วงมันหน่วงมันจะปวดหรือมันจะ
แต่เธอปวดประจำเดือนน่ะของเธอหน่วงเธอ
หน่วงปวดประจำเดือนของเราปวดประจำเดือน
เออเขาอันนู้นปวดใจ
เออของเราปวดประจำเดือนโอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้ปวดปวดคล้ายๆกันเออ
คนละเรื่องกัน ยังไงก็ปวด
อืม
อืมจบอืม
อ่ะไหนพูดเรื่องหน่วงแล้วมาพูดเรื่องวีวันกันดีไหม <laughs> เมื่อกี้เตรียมซิวิ
เตรียมจะคุยซีรีส์แต่
อาการหน่วงอ่า
อ๋ออาการปวดหน่วงๆที
ปวดหน่วงปวดประจำเดือนก่อน่
่ ใช
ก่อนจะเป็นประจำเดือน
ใช
ส่าวๆมักจะปวดประจำเดือนกัน
อืม
อ่าจริงๆรู้ไหมว่าทำไมถึงปวดประจำเดือนคุณพี่
ก็มันเลือดเกิดจาก
เลือดคั่ง
เลือดไปหล่อเลี้ยงด้วยไม่ไม่เพียงพอด้วยนะคะก็อยู่ในแอลกลูตาไทโอนนะคะขออนุญาตค่ะเพราะว่าเป็นศัพท์ข้อมูลเชิงวิชาการนิดนึงนะคะในส่วนของแอลกลูตาไทโอนยังมีที่แก้ปวดประจำเดือนนะคะเกิดจากสาเหตุอะไรก็เกิดจากการหดตัวนะคะของ
หล่อเลี้ยงไม่ อ่า ค่ะ อ่าหลอดเลือดบริเวณเยื่อ
ค่ะ
บุโพรงมดลูกค่ะ
อ่าดิฉัน อ่าค่ะ
ทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกนั้นขาดเลือด
อืม
และมีการสลายของเนื้อเยื่อนะคะและมีประจำเดือนตามมาในขณะเดียวกันมี
ค่ะ อืม มีผล
ยังมีผลต่อการหดรัด
ยัง ตัวโอดรัดตัวเหมือนว่ารูดบีบตัว
ของมดลูกใช่
เออถ้าเลือดไปหล่อเลี้ยงไม่เพียงพอมันก็ขาดเลือดพอขาดเลือดมันก็ต้องปวดไง
แล้วทำให้ ปวดใช
มันเหมือน่กับว่าถ้าภาษาเราก็คือมาแบบว่าไม่ต่อเนื่อง
ใช
ไม่กระปิดกระปอยหรือว่านานๆมาทีบุ้มเราก็รู้สึกนะบางที
่ อืม อุ๊ยเวลาเนาะมาเยอะๆเนี่ยเหมือนแบบว่าโอ้
อืม
my god
อื ม
พรวกันเลยทีเดียวโล่งเลยนะบางที
อืม อืมดิฉันเปิดซีรีส์อยู่คุณผู้ชมเมื่อกี้เขาช่วยได้โอเค เขาบอกซิวี่นะแต่ก็มาขายแอลกลูตาไทโอนบีวัน
ไม่มันเข้าไงหน่วง
เออมันปวดเหนื่องแล้ว
ปวดหน่วง เออ
หน่วงหน่วงหน่วงเนืองนะอืมมันเข้ากับเพลงพอดีใช่ไหม่
อ่าหน่วงหน่วงเออ ใช ใช่ก็เลย
เออแต่ก่อนจะไปฟังเพลงหน่วงยังเหลือเวลาใช่ไหม
นะ ยังเหลืออยู่อ่ะเดี๋ยวคุยกูต้ากูต้าไทโอนสักนิดหนึ่งคุณพี่
ยังเหลืออยู่ อืม ก็จริงๆกลูตาไทโอนกับแอลกลูตาไทโอนนะคะเป็นสารชนิดเดียวกันแต่แอลกลูตาไทโอนมีประสิทธิภาพเหนือชั้นกว่านั่นหมายความว่า L ก็คือ
อืม
double นะเหมือนเราใส่เสื้อไซส์
ใช่ค่ะ
S M L เอ็กซ์ แอล อันนี้ก็คือ
อืม double เลยอืม double เลยเขาเรียกเขาบอกว่าคุณภาพเหมือนกัน
เอ็กซ์แอล double อืม อืม ใช่ ค่ะ
แล้วก็รับประทานเข้าไปเนี่ย
อืม
คือไม่ต้องกลัวถึงแม้แต่จะทานกันระยะเวลานานหรือติดต่อกัน
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีผลทำให้เอ่อเกิดผลเสียในร่างกายแต่อย่างใดแล้วก็ไม่ทำให้เอ่อไม่ทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นด้วย
อืม เมาค้างใช่ไหมปกติชอบเมาไหม
ใช่ก็ก็เมื่อก่อนก็มีค่ะทาน
ก็ กินบีวันได้นะแล้วก็มันไม่ทำให้เราเสื่อมด้วยนะก็คือแบบว่าหน้าเหี่ยวหน้าย่น
อ่าเขาเรียกว่าเซลล์ในร่างกายไม่เสื่อมไม่ไม่ผิวไม่อ่า
อืม อืม ช่วยให้ผิวพรรณเต่งตึงนะคะในส่วนของ
ใช่ค่ะ
บี วัน เพราะว่ามีเบต้าคูแคนอยู่ด้วยเป็นส่วนผสมค่ะ
ค่ะช่วยลด ช่วยลดการผลิตเม็ดสีผิวเมลานินนะคะหรือ
ค่ะ
เม็ดผิวสีเข้มสีดำอ่าทำให้ผิวดูดีมีออร่า
สีดำ อืม ดิฉันอยากจะให้คุณคุยนะ
กระจ่าง ทำไม
มันตรงกัน
ใช่เราเรารู้เราดำ <laughs> เรารู้เราดำก็เนี่ยก็พยายาม present ให้คุณผู้ชมเห็นว่าเมื่อก่อนเทปแรกๆไปดูเนาะเราอาจจะ
เออ ดำสนิท
ดำกว่านี้นะ
มากกว่านี้
คือคือตอนนี้อาจจะไม่ได้ขาวผ่องแต่ก็ก็
มันมีสองระดับแล้วไงให้เห็นแล้วไงที่แขนกับข้างล่างที่โดนแดดอ่ะมันชัดเจนแล้วเห็นไหมที่โคนไหล่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ตรงนี้กับตรงนี้
อย่างของพี่เจนอาจจะเปรียบเทียบยากนึงแต่ว่าน้องบีมเนี่ยเออเริ่มมีสองระดับนั่นหมายความว่าแขนน่ะยังโดนแดดอยู่ก็คือตัวลำแขนแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ปลอกแขนตอนขับรถตอนนั่งรถก็โอเคค่ะมันจะนั้น
ใช่ใช่ ค่ะ อืม อ่า ปกติเป็นคนชอบใส่เสื้อไม่มีแขนอืมื
อ ม
อ่ะค่ะ
ก็เป็นที่มาของการดำไปฟังเพลงหน่วงกันดีกว่าเดี๋ยวก็มาคุยกันเบรกหน้าปวดหน่วงหน่วงเนี่ยค่ะ
อ่ะ เป็นยังไงหน่วงค่ะ
เป็นความรักที่ไม่ถึงกับสุขเป็นความทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้าเป็นความรักที่ทั้งซึ้งทั้งเหงาอยู่ด้วยกัน
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ สวยเลือกได้ค่ะ เลือก บี วัน
อยากสุขภาพดี สวยรวยเด้งเหมือนดิฉันต้อง บี วัน นะคะ
สินค้าดีมีรายได้มีสื่อช่วยต้องนิวเคซีไลค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์บีวันเป็นตัวสำคัญสำหรับผู้หญิงนะคะ เกี่ยวกับมดลูกค่ะ คนที่ว่ามีลูกแล้ว อาจจะหย่อนคล้อย ถ้าทานบีวันที่จะดีขึ้นนะคะ นิวเคซีไลท์มั่นคงและแน่นอนเยี่ยมค่ะทั้งสวยทั้งดีค่ะหุ่นดี firm ค่ะ ดูจุดนี้จ้านี่ค่ะ
เจอสินค้าดีนะคะ แล้วก็เจอแผนการตลาดที่ดี แล้วก็เจอผู้คนที่เราทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ดีทั้งหมดเนี่ยค่ะ ที่สำคัญทานแล้วเรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
ค่ะ ช่วงที่สองของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
หญิงอยากสวยค่ะ เห็นไหมสายได้แล้ว ภูมิใจ
อ่า
เบรกนี้ขอ
อุ้ย
พี่บอม พี่บอมจะสัมภาษณ์น้องโฟกัสไปทำอะไรมา ทำไมทำไมหืม
คลิปเขามีคลิปออกมาคุณพี่อ่า
อืมเป็นน้องโฟกัสก่อนดิ
เออคือ
ร้องไห้ด้วย
ร้องไห้
เป็นยังไงทำท่าหน่อยดิ
เขา คุณพี่พูดไม่ถูก เขาบอกมีคลิปน้องออกมาโฟกัสจีรกุล
น้อง อืม
ร้องไห้แฉดารา จุฑาเทพใครฮึใครใคร
หลายคนบอก อืม
จุฑาเทพใคร
พี่บอมไงบอกแล้วไงเมื่อกี้บอมบอมบอม้เราอะ
โอ บอมจริงเหรออุ๊บ
จริงๆพี่บอมก็ขอตำหนินิดนึง ไม่ใช่ว่าหล่อถึงขั้นเทพนะพระบุรุษสุภาพบุรุษจุฑาเทพเนี่ยได้กว่าคนอื่นเขานั้นแม่มาหักอกสาวสาว
อุ้ยตายแล้ว เขาได้สูงเขาได้ความสูงเท่
เขาสูงเท่แต่เขาก็หน้าเขาออก
ไทยไทย
มากไป
อืมเหรอเอ๊ะชอบ
อืม
ชอบฝรั่งใช่ไหมชอบของนอก
เจ้าฝรั่ง <laughs> เปล่าหรอกดิฉันที่ว่าแอนตี้เขาเนี่ยไปว่าน้องอย่างนั้นได้ไงน้องเป็นผู้หญิงแล้วไปบอกว่าตัวเองไม่มีฟงไม่มีแฟนทั้งๆที่คบหากันเนี่ย มากไป
ไม่เราอ่ะคือเราได้ไปอ่านข่าวที่เขามาให้สัมภาษณ์แล้วอาจจะเดี๋ยวก่อนพูดเรื่องของน้องโฟกัสก่อนเดี๋ยวกลายเป็นพูดเรื่องข่าวบอม
อืม อืม อืมอืม อืม
บอกว่าเขา เขาเขา ทำคลิปออกผ่านโซเชียล
อืม
เน็ตเวิร์กเนาะเหมือนประมาณแบบ
ก็ตัดพ้อต่อว่า
เออร้องไห้เหมือนแบบว่า
ก็เสียใจนะ ไประบุถึงแรงนะ บอกว่าอืม
เออเขาบอกว่าเขาคบกับเขาได้คบกับนักแสดงชายอยู่คนนึงก็คือที่รู้ก็คือบอมเนี่ยแหละ
อืม อืม
แล้วบอกว่าเออตกลงที่คบกันนั้นเขาเป็นแค่กิ๊กหรือว่าเป็นอะไรหรือคบซ้อนหรือมีคนคบอยู่ด้วยอีกคนนึงอะไรอย่างนี้
ไม่ที่เขาเสียใจก็ไปบอกแม่ ว่าที่เขาขอ ขอไม่อ่ะเขาเรียกไม่เลิกคุยกับโฟกัสเพราะว่าคุณแม่ขอ
อ๋อ
อืมแล้วที่สำคัญนะ โอ้โห มันจี้จุดใจดำผู้หญิงอ่ะ
ทำไมคะ ค่ะ
อ๋อ มันมาทำอย่างนี้ได้ยังไง
แล้วทำให้เขาร้องไห้เหรอ โอ้แล้วยังไงคือเรื่องจริงคือ
แล้วบอกว่าเลิกตั้งแต่เดือนธันวาคมด้วยนะไปบอกผู้หญิงอีกคนนึงอ่ะ
อ๋อเหรอโอ้ตายแล้วน่าสงสารเนาะอืมใช
อืม อืมน่าสงสารไหมล่ะถึงบอกว่าพี่บ่อมทำอะไรเอาภาคเธอพี่บอมบอกมา
ใช่ อืมก็เราก็เข้าไปอ่านที่เขามาให้สัมภาษณ์อ่าเขาบอกว่าเขาขอโทษแล้วก็เสียใจจริงๆอ่าที่ทำให้อ่า
แก้ตัวหน่อย โฟกัส
น้อง
อืม
เสียใจอะไรอย่างนี้แล้วก็ทั้งแฟนคลับน้องแล้วก็แฟนคลับของตัวเองอ่า
อืม
คือเขาก็ได้แต่พูดว่าเสียใจขอโทษก็คือไม่มีอะไรจะพูดเออตกลงเลิกกันหรือเปล่าเขาก็ไม่ไม่ตอบแต่เพียงแต่บอกว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืมก็คือยังยังตอนนี้ยังไม่รู้สึกไม่เคลียร์
คิดยังไงถึงไปแอบคบกับคนอื่นแล้วบอกว่าคุยกับผู้หญิงอื่น
เราก็ว่าในลักษณะที่แบบว่าตอนนี้เขากำลังแบบมีมีผลงาน on air อะไรอย่างงี้หรือเปล่าละครเขากำลังออก
เราจะคุยกันสองคน
อืม
คิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องคนอื่นนะไม่ใช่เรื่องของเราแต่เราคุยกันสองคนนะมันที่เป็นใครโดนอกหักนะเนี่ยน้องอ้นก็ไม่อยู่นะปกติเรื่องนี้ก็อินแต่นี่วันนี้เราอินกันเองนะเอ
เออเออเออ เออ เออเออ เออ ใช่ถ้าพี่อ้นอยู่นี่ก็คงแบบว่านะจัดเต็ม
อ เออเอาจัดเต็มเลยเออทำอย่างนี้ได้ยังไงกับผู้หญิงใช่ไหมเออก็ต้องดูกันต่อไปละครเรื่องอะไรของใครของบอมเหรอตอนนี้
ใส่อารมณ์อะไรอย่างงี้ เออ ของบอมก็รู้สึกจะเรื่องอะไรนะ เอ่อคิวบิก
แล้วของ
ตอนนี้
น้องโฟกัส
น้องโฟกัสจบไปแล้วนี่เรื่องเอ่อละครอะไรดาว
โอเคหรือเปล่า
อะไรดาวอะไร
ก็บอกว่าไม่ได้ดูทีว
เพียงร้อยีดาวอะไรสักอย่าง
เออสักประมาณนั้นใช่ไหมอืมอืม
เออเพียงเวียงร้อยดาวอ่า อืม
ดิฉันก็เกือบดูทีวีบอกแล้วว่าเกือบดูทีวี
อืมก็ก็ดูบ้างอะค่ะบางทีก็ต้อง
อ่าคุณผู้ชมต้องเข้าใจนะคะแต่ละวันนี้ถึงจะติดอยู่ที่
ติดตาม
INTV กับ ที วี ดี เพราะฉะนั้น
ไม่มีเวลาอ่านข่าวไม่มีเวลาดูทีวี
หนังหนึ่งไม่มีเวลาดูอ่านข่าวก็ไม่มีเวลาดูทีวีค่ะก็อยากดูนะหนังรักๆใคร่ๆเนี่ยของชอบแต่ทิ้งไว้ก่อนค่ะตอนนี้หาเงินก่อนสำคัญที่สุดตอนนี้เราจะมาขาย
อืม อืม
อะไร
ซิลวี่
น้องก็น่ารัก
ซิลวี่
ผิวบางๆผอมๆ
อืมก็อยากผอมบางก็ก็มีตัวอ้ามีตัวช่วย
โฟกัส โฟกัสก็กินทีวีได้
กินได้ค่ะ
อืมไปขาย
กินได้หมดทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
ไปขายที่มหาลัยได้ด้วยน้องก็ยังเรียนมหาลัยอยู่
ใช่ค่ะ
อืม